ลูกลิงรักนะ ลูกลิงปิ๊งปิ๊งตาแป๋วส่งเสียงเจ้ยแจ้วหน้าตาแจ่มใส แต่งตัวสีสันแจ่มแจ่มหน้าตายิ้มแย้มยักคิ้วยักไหล่ร้องเพลงโยกตัวไปมา จะได้ไปหาปู่ย่าตายาย ของฝากจัดใส่ตะกร้านี่ของปู่ย่านั่นของตายาย ถึงบ้านปู่ย่าวิ่งปรูดคิดถึงที่สุดกอดกอดไหว้ไหว้ชวนปู่เล่นเป่ายิงฉุบแบแบหุบหุบค้อนกระดาษกรรไกรย่าอ่านหนังสือสนุกลูกลิงมีสุขเอาอีกเล่มใหม่ พ่อลิงแม่ลิงลูกลิง สนุกจริงๆ ปู่ย่าชื่นใจ ถึงบ้านตายายวิ่งปรูดคิดถึงที่สุดกอดกอดไหว้ไหว้ตาลิงอารมณ์ดีดีร้องเล่นดนตรีชวนเต้นกะยาย ยายเล่านิทานสนุก ลูกลิงมีสุขเอาอีกเรื่องใหม่พ่อลิงแม่ลิงลูกลิง สนุกจริงๆ ตายายชื่นใจ ลูกลิงกลับบ้านวันนี้ อารมณ์ดีดีลันลาเสียงใส รักพ่อรักแม่มากมากลูกลิงรักรักปู่ย่าตายาย